แกะตรงถุงพลาสติกเราก็ ปาด ปาดเป็นชิ้นน้อยๆ เราสิก้อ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 ครับ ก้อพัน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  นั่นนะครับนี่ในถาดนั่นที่เราก่อนั่นเราก่อแล้ว นี่เราทีเป็นแผ่นน้อยๆ แผ่นพอดีพัน ไปใส่ขวดโหลไว้ได้บาด น่า พันไว้ แล้วตากแห้งเลยครับนี่ มันตากแห้งก็ตาก แล้วแต่แดดนะครับคันแดดกล้าก็สองมื้อสามมื้อ <laughs> คันแดดบ่กล้าคันแดดกล้าก็สองมื้อพู้นล่ะ ช่วงนี้บักม่วงก็อยากเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าบักม่วงเรือนผมมันหลายต้นมัน มันมีหลายรุ่นหลายอันนี้มันเลย อันนี้ ที่จริงบักม่วงบักม่วงอั่นอกล่องก็เฮ็ดได้คือกันล่ะครับบ่แม่นว่าแต่บักม่วงอั่นอะซอดอก อกล่องม่วงแก้วก็ได้เบิดนั่นล่ะ แต่รสชาติมันอาจสิแตกต่างกัน อะซอเป็นอีกแบบหนึ่ง อกล่องเป็นอีกแบบหนึ่งม่วงแก้วเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือว่าเราสิกวนผสมกันไปเลยก็ได้ ไปแม่นางเอกไปอยู่พู้น อันนี้นางเอกของช่องผมครับ ยังน้อยอยู่ นางเอกก็บ่ทันเป็นนางเอกดอก นางเอกก็บ่ทันเป็นนางเอกดอก ฮกฮกก็อยู่ป.ใดก่อนนี่
ปสี่จ้ะ
ป.สี่บ่เอ้าสวัสดีเพิ่นได้ไหมล่ะสสวัสดี เอฟ ซี หลานตาแก้วเองครับ มา ตาแก้วปั้นหลายเทื่อแล้วบ่อันนี้จักเทื่อ บ่เป็นนางเอกให้จักเทื่อ พู้นล่ะ อยู่ ป.สี่ ป.ห้า อยู่ ม.พู้นล่ะจึงสิเก่ง โทษเด้อครับภาพอาจสิติง ตาแก้วหามุมกล้อง เอาได้จักก้อยกะว่าโอ้หลายอยู่เดะนี่อันนี้ก็สาน มันแม่นยี่สิบม้วนแล้วบ่น้อยๆน่ะตัวนั้นมันแม่นยี่สิบม้วนแล้วบ่ นี่แหละครับ แก้วก็บ่มีหยังเฮ็ด หลังจากรอดตายมา <laughs> เกือบตายเหมือนกัน นี่แหละความบ่มีโรคอันลาภเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้ใดมีโรค ก็คือว่าละแล้วแต่ บุญวาสนาไผมันคือว่าล่ะครับ บ่เว้าแล้วเรื่องนั้น อ่า ตัวนี้ก็เป็นแผ่นนั่น นะครับผมซูมให้เบิ่ง ม้วน อ้าวส่ำนี้แหล้วเนาะครับ อันมันสิยืดเยื้อ มันก็หลายยังเหลือหลาย ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้าเบิ่งเข้าชม ให้กำลังใจตาแก้ว คือสิคือเก่าเนาะครับเนาะตาแก้วก็เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว ยามใดสิไปฮอดไกลฮอดหม้องมันบุนี่ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ